ຄືບໍ່ໃຫ້ມາຕັ້ງແຕ່ເວັນ.
โอ้โห
ໂອ້ໂຫ ມາຕອນກາງຄືນບາດນີ້.
ຂ້ອຍບອກແລ້ວ ມື້ໜ້ານີ້ເຈົ້າກໍຢາກມາ.
ໂອ້ໂห ນະທຸກຄົນ.
ມ່ວນເນາະ.
ມ່ວນ ມ່ວນ ມ່ວນຄັກຫຼາຍ.
ມາທ່ຽວແບບໄทยมา 20 กว่าปี แต่บ่เคยมาจุดนี้จักเทื่อ.
ບໍ່ເຄີຍ.
ເອີ
ບໍ່ເຄີຍ.
ມາແລ້ວເປັນຈັ່ງໃດ ມັນຄືຄັກຄືແນ່ແທ້ ບ່າວເສີດ?
ມາແລ້ວກໍ ໂອ້ໂຫ
ຄຸ້ມບໍ່ມື້ນີ້ ເອົາ?
ຄຸ້ມຄ່າຫຼາຍພີ່ນ້ອງ.
ຫາຍເມື່ອຍບໍ່ ເອົາ?
ຫາຍເມື່ອຍເລີຍ.
ເປີດຊິເຖີພີ່ນ້ອງເອີຍ หนุ่มลาวครับผม หนุ่มลาวพี่น้อง บ่เคยเห็น นี่ก็พาทุกคนมาที่ลานใบบัวนะครับ เป็นลานใบบัวที่ว่ามีผู้คนมากมาย หรือว่าคนเยอะมากๆ นะครับนะ เป็นอีกสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งที่ว่ามา ที่ว่าวัยรุ่นหนุ่มสาวมาเที่ยวกันเยอะมากๆ และก็ชาวต่างชาติค่อนข้างที่เยอะ แล้วจะมาให้เมืองไทยเขารวยได้ยังไงทุกคน แล้วจะมาให้เมืองไทยเขามีตังค์ได้ยังไง เพราะว่าชาวต่างชาติก็เยอะมากๆ แล้วก็ตังค์ก็หลั่งไหลเข้าไปกับกระเป๋าของคนไทยเต็มๆ นะครับ วันนี้ผมก็มาเจอพี่ชายคนหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ บ่าวเสิร์ช
สวัสดีครับผม สบายดีทุกคน สบายดี FC บ่าวแนว ปลาไหล
ບ່າວເສີດນີ້ມີຊ່ອງທາງບໍ່ ບ່າວເສີດ ຊ່ອງທາງ
ມີ ມີ ມີ.
ຊື່ວ່າແນວໃດ?
ຊື່ຊ່ອງບ່າວເສີດ Channel.
ເອີຍ
ສາມາດຕິດຕາມໄດ້ເດີ.
ສາมารถติดตามเป็นกำลังใจ
ບ່າວແນວປາໄຫຼ.
ສາມາດຕິดตามให้กำลังใจບ່າວເສີດໄດ້ຄືກັນທຸກคน ຕອນນີ້ເຈົ້າຢູ່ໃສບ່າວເສີດ ເຈົ້າຮູ້ບໍ່?
ບໍ່ຮູ້ໄດ໋.
ບໍ່ຮູ້ເລີຍ.
ບໍ່ຮູ້ເລີຍ.
ໄມ່ ຂ້ອຍຖິ້ມເຈົ້າໄວ້ຢູ່ນີ້ ເຈົ້າຊິເມືອບໍ່ໄດ້ບໍ່ລະ?
ຢ່າຖິ້ມເລີຍ ຢ່າຖິ້ມເລີຍ ຂໍຮ້ອງ ຢ່າຖິ້ມເລີຍ.
ຄັກແລ້ວ ຄັກແລ້ວ ບ່າວເສີດ ຄັກແລ້ວ.
ໂອ້ຍ ຕາຍໂລດ ຢ່າຖິ້ມເລີຍ.
ຢ້ານປານນັ້ນເລີຍ.
ໂອ້ຍ ແທັກຊີຢ່າງດຽວແຫຼະ ຖ້າຖິ້ມກັນນະ. ໂອ້ຍ
ເປັນຫຍັງຄືຊິຢ້ານເນີ?
ຢ້ານແລ້ວເນາະ ມັນຈັກໄປໃນ ຈັກຝັ່ງນີ້ກໍມີທາງ ນີ້ກໍມີທາງ ມັນມີຫຼາຍທາງ.
ມັນກໍຄືມົ້ວເລີຍຕอนນີ້.
ເອີ ມັນມົ້ວເລີຍ.
ອໍ ເຈົ້າເບິ່ງລາງລົດໄຟ
ຄ້າຍໆແບບອີຫຍັງກໍງູອະ ມັນກ່ຽວກັນ.
ອໍ ບ່າວເສີດ
ນະພີ່ນ້ອງ
ກໍຄືຕອນນີ້ມັນມົ້ວໄປເລີຍ.
ທາງລົດໄຟ ນີ້ກໍທາງລົດໄຟ.
ຄຸຍກັນຕອນນີ້
ຕອນນີ້
ເລີ່ມປວດຫົວແລ້ວແມ່ນບໍ່?
ປວດຫົວແລ້ວ ມືດຕຶບຕອນນີ້.
ຍັງບໍ່ພໍບ່າວເສີດ ດຽວຂ້ອຍຈະມາເບິ່ງນີ້ ເຈົ້າມາເບິ່ງໂທລະທັດນີ້ ມັນແມ່ນໂທລະທັດບໍ່ຫຼືຫຍັງນີ້? ເຮີ້ຍ ບ່າວເສີດເປັນໃດ?
ໂທລະທັດໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງ.
ໂອ້ ເປັນຈັ່ງໃດ ເປັນຈັ່ງໃດ? ເອົາ
ມັນບໍ່ມີເດ້ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ມີ ມີແຕ່ທີ່ກຸງເທບຢ່າງດຽວເດ້ ມີໂທລະທັດໃຫຍ່ເດ້ພີ່ນ້ອງ.
ມີແຕ່ໃນກຸງເທບ.
ເອີ
ແຕ່ຊິເຫັນໂທລະທັດໃຫຍ່ແບບນີ້
ຈໍໃຫຍ່ບໍ່ມີເດ້ ມີແຕ່ໃນກຸງເທບເດ້ ຈໍໃຫຍ່ເດ້.
ບ່າວເສີດ ບ່າວເສີດ ເຈົ້າເບິ່ງແດ່ ໄຟແສງສີສະຫວ່າງໄສວ ລົດເພິ່ນມາຫຼາຍຄັກຫຼາຍແນ່ ແທ້ບ່າວເສີດເອີຍ. ນີ້ແຫຼະຄືຄວາມສວຍງາມນະ ບ່າວເສີດນະ.
ອັນນີ້ຄືປະເທດໄທເດ້ທຸກຄົນ.
ແມ່ນ
ປະເທດໄທເດ້ພີ່ນ້ອງ.
ໄທແລນ
ໄທແລນຈິງໆ.
ເຈົ້າເບິ່ງແດ່ ໄຟແສງສີສະຫວ່າງໄສວ.
ໂອ້ໂຫ ມີຫຼາຍ
ແຄ່ໄຟລົດນີ້ກໍຍັງສວຍງາມເລີຍນະ ບ່າວເສີດ.
ໂອ້ຍ ນັ້ນແຫຼະ ສຸດຍອດເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເອີ ບ່າວເສີດ ມາພີ້ ມາພີ້.
เบิ่ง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 บ่าวเสิร์ชเบิ่ง และเจ้าเป็นหยังบ่เสิร์ชกับเจ้าเว้ากับเจ้าเป็นได้นี่เจ้าอยากถามเขาเจ้าบอกเขาเจ้ามาหยังก็ดอกกระเดียแทน
ก็อยากถ้าถามได้แล้วก็ถามไปเลยตอนนี้บ่กล้า
เขาเจ้ามาหยังก็ดอกกระเดียแทนบ่เสิร์ชเอา
นั่นแหละเขามาเบิ่งหยังกันมาเบิ่งโทรทัศน์ใหญ่บ่
<laughs> นี่แหละประเด็นเลยว่ะ
โทรทัศน์ใหญ่เด้อมาเบิ่งหยังกัน
คนมาประมาณหลายแท้ล่ะบ่เสิร์ช
พื้นเนี่ยเขาบอกต้องปูสาดเลยนะเขาเป็นบ่ต้องปูสาด
บางคนยังนั่งบ่เสิร์ช
เออนั่งได้เลย
เออ
สะอาด
มาพี่บ่เสิร์ชมาพี่
ลื่นปึ๊ดลื่นปึ๊ดเลยอะ
อ๋อไผเอายังมาถิ่มมาบ่เสิร์ชโอ้
โห เบิ่งเขาจะมานั่งยืนเบิ่งโทรทัศน์ใหญ่อะ
ใส่ใส่นี่บ่ เออ เดี๋ยวบอกอย่างนี้ดิ เดี๋ยวจะบอกอย่างนี้ คักบ่บ่เสิร์ชคักบ่
คักหลายบ่เบิ่งโทรทัศน์ใหญ่บ่นะ
จัดใหญ่จัดเต็ม จัดหนัก เออ
เบิ่งคนก็ใหญ่ๆ ปาเด้อบ่าวแนว โอ้โห เบิ่งรถ แค่ไปรถยอดอยู่แล้ว
เจ้าสังเกตบ่เขาเจ้าคืออยากอัดวิดีโอถ่ายรูปกันมันเป็นหยังนี่เขาเจ้าสิเฮ็ดหยังเหรอ
นั่นแหละจังหวะ
ทุกคนคืออัดวิดีโอกันแบบนี้
อัดหยังเขาอัดหยังกัน
บ่รู้ว่าบ่เสิร์ช
อ๋อ
อ๋อ ยังไงศิลปินนะ บ่เสิร์ชนะ หายความข้องใจยัง มาพี่มาพี่บ่เสิร์ชยังบ่พอ
FC
ยังบ่พอยังบ่พอบ่เสิร์ช
โอ้พี่น้อง
คักบ่มื้อนี้บ่
โอ้ยขอ
คักบ่บ่เสิร์ช
คักหลายคัก
รู้สึกจังได๋อยากให้ไผมาเบิ่งอยากให้ไผมาเห็นแน่เอา
ก็อยากให้คนที่บ่เคยมาแหละคนที่บ่เคยเห็นแหละเนาะ
คนทางบ้านเด้เป็นจังได
คนทางบ้านนั่นแหละ คนทางบ้านอยากให้พ่อๆแม่ๆอยากให้ป้าๆลุงๆอะไรจะมาเบิ่ง
เออปานนั้นเลยบ่เดี๋ยวนี้
แม่น
โอ้ยบ่เสิร์ชเขามาคักแท้นี่
รถไฟรถอิหยังรถเมล์
เมืองไทยเมืองศรีวิไลทุกคนทุกคน
ยอด เมืองศรีวิไลเมืองแบบโอ้โห
จัดหนักจัดเต็ม หาเบิ่งไสบ่ได้ต้องมาเบิ่งที่เมืองไทยเท่านั้น
แม่น เบิ่งที่บ้านเฮาก็เบิ่งบ่ได้มันบ่มี
เอา
บ่มีนะพี่น้องบ่มี เบิ่งที่บ้านเฮาก็บ่มี
คักนะคักนะ
มีบ่ถ้ามีก็เบิ่งบ่ต้องมากรุงเทพก็ได้
อยู่ไทยมา 20 กว่าปีแต่บ่เคยมาจุดนี้จักเทื่อ
บ่เคย
เออ
บ่เคย
มาแล้วเป็นจังได๋มันคือคักคือแน่แท้บ่เสิร์ช
มาแล้วก็โอ้โห
เออ คุ้มบ่มื้อนี้เอา
คุ้มค่าหลายพี่น้อง
หายเมื่อยบ่เอา
หายเมื่อยเลย
เปิดสิเถอะพี่น้องเอ้ยหนุ่มลาวครับผม หนุ่มลาวพี่น้องบ่เคยเห็น
มี
บรรยากาศแบบนี้
ตอกกระต่าย อุ้ย เข้าในเข้าได้บ่น่ะเข้าทางใน
เขาได้กันได้บ่เสิร์ช
ฮะ
เขาได้คือกันทางในแม่น
เขาเบิ่งคนแสดงอยู่ไสนะเขาแสดงอยู่ไสได้ข้างนอกข้าง
ไม่อันนั้นมันอยู่ในจอได้บ่เสิร์ช
ในจอนึกว่าเขาจะแรงอยู่ข้างใน
บ่แล้วมันอยู่ในจอเลยนะ
บ่
เออมาเห็นไหม
ตอนนี้เจ็บคอเลยนะ เจ็บคอแห้งแล้ว
ไม่ได้ ห้องดีใจจนเจ็บคอมาเลย
ดีใจ
เอ้ยปานนั้นมาเลยเนี่ย ຄັກແລ້ວ ຄັກແລ້ວ ບ່າວເສີດເອີຍ ຄັກແລ້ວ ຄັກແລ້ວ. ຢາກເຮັດຫຍັງບໍ່ ບ່າວເສີດ? ຢາກຊວນໃຜມາແດ່ ຢາກຊວນໃຜມາແດ່? ເອົາ
ໂອ້ຍ
ເອົາ ເອົາ.
ໃນໃຈກໍຢາກຊວນຄົນທີ່ຮັກກັນແຫຼະ ຄົນທີ່ຮັກກັນແຫຼະ.
ຢາກຊວນຄົນທີ່ຮັກມາ.
ເອີ ຄົນທີ່ຮັກ.
ທີ່ເທີ ຄືວ່າຢາກຊວນມາ ເປັນຈັ່ງໃດ?
ຢາກຊວນມາແລ້ວ ເພິ່ນກໍບໍ່ເຄີຍເຫັນເນາະ.
ຢາກຊວນເພິ່ນມາເບິ່ງ ຢາກຊວນມາໃຫ້ເພິ່ນເຫັນ ເພາະເຮົາເຫັນແລ້ວ.
ເພາະວ່າເຮົາເຫັນແລ້ວ.
ມັນຫຍັງບ່າວເສີດ ຈົນເວົ້າຫຍັງບໍ່ອອກເລີຍບໍ່?
ເວົ້າບໍ່ອອກ.
ຮູ້ສຶກເວົ້າແບບຂັດໆຂ້ອງໆ ມັນດີໃຈຕື່ນເຕັ້ນບໍ່ເລີຍ? ເອົ້າ
ດີໃຈຕື່ນເຕັ້ນອີ່ຫຼີ.
ຂະໜາດນັ້ນບໍ່ນີ້
ຕອນນີ້ຄໍແຫ້ງ ຄ້າຍໆ ມີຫຍັງຕິດຄໍຕອນນີ້ນະ ມັນຟືດໆ ອະ ອີ່ຫຼີ.
ເອົາແລ້ວ ເອົາແລ້ວ ບ່າວເສີດ ຄັກແລ້ວ ຄັກແລ້ວ ຈັດໃຫຍ່ຈັດເຕັມມາແລ້ວດຽວນີ້ ໄດ້ບໍ່ ໄດ້ບໍ່ພີ່?
ມີຫຍັງນີ້ກໍມາໃສ່ກັນໄປກັນມາ.
ກໍນັ້ນແຫຼະ.
ກໍມາແຕ່ໃສນະ?
ຄົນມາຫຼາຍຄັກຫຼາຍແນ່ແທ້ບ່າວເສີດເອີຍ ບ່າວເສີດເອີຍ. ແລ້ວຊິບໍ່ໃຫ້ຄົນໄທເຂົາເຈົ້າຈະເລີນໄດ້ຈັ່ງໃດ ບໍ່ໃຫ້ຄົນໄທລວຍໄດ້ຈັ່ງໃດ ບ່າວເສີດ? ຕ່າງຊາດກຳລັງໄຫຼກັນມາລຸລິດລຸລິດ.
ລວຍໄດ້ຈັ່ງໃດ?
ດຽວມື້ໜ້າ ເຂົາມີໂອກາດ ຂ້ອຍຊິພາເຈົ້າໄປເບິ່ງສະໜາມບິນ ວ່າຄົນມັນຫຼັ່ງໄຫຼເຂົ້າປະເທດໄທນີ້ຫຼາຍປານໃດ.
ສະໜາມບິນ.
ເອີ ເຄີຍເຫັນບໍ່?
ໃຫຍ່ຈະມີບໍ່?
ໂອ້ຍ ໃຫຍ່ກວ່ານີ້ 10 ເທົ່າພຸ້ນແລ້ວບ່າວເສີດ.
ໂທ້
ດຽວມື້ໜ້າຂ້ອຍພາໄປ. ເອົາ
ຢາກໄປອະ ຄືບໍ່ພາໄປແດ່ວ່າໄດ.
ມື້ໜ້າ ມື້ໜ້າ ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ເອົາຄ່າວໆ ເອົາແບບນີ້ກ່ອນບ່າວເສີດ.
ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ມື້ໜ້າມາ ມື້ນີ້ຂ້ອຍມາເບິ່ງວ່າສະຖານທີ່ທ່ອງທ່ຽວນີ້ຊາວຕ່າງຊາດຫຼາຍບໍ່? ແນ່ນອນ.
ຫຼາຍ ຊາວໄທເຮົາກໍມີ ຊາວລາວກໍມີ.
ເກີນຄຳວ່າຫຼາຍ ໃຊ້ຄຳວ່າຫຼາຍ ຫຼາຍ ຫຼາຍ ຫຼາຍ.
ໂຄດຫຼາຍອະ ໂຄດຫຼາຍເລີຍອະ. ໃຊ້ຄຳ ໂອ້ຍ
ເຮີ້ຍ ບ່າວເສີດ ເຕັ້ນບໍ່ ເຕັ້ນບໍ່ ເຕັ້ນຈັກໜ້ອຍແດ່. ເອີ ຄັກແລ້ວ ຄັກແລ້ວ ຄັກແລ້ວ.
ເອົາ ຄືມີເພງດ້ວຍອະ?
ເພງຟຣີເດ້ບ່າວເສີດ. ຟັງຟຣີໄດ໋.
ນີ້ບໍ່?
ຟັງຟຣີເດ້.
ໂອ້
ໂອ້ ຄັກບໍ່ ຄັກບໍ່? ໂອ້ ເຕັ້ນແລ້ວ ເອົາ ເອົາຈັກໜ້ອຍນະ ເອົາຈັກໜ້ອຍເດີ ບ່າວເສີດ. ເອີ
ເອີຍ ເຕັ້ນບໍ່ເປັນ.
ຄັກແລ້ວ ຄັກແລ້ວເນາະ ນີ້ນະ ເດັກນ້ອຍອີກນະບ່າວເສີດ ເດັກນ້ອຍອີກນະ. ເອີ ຄັກບໍ່ ຄັກບໍ່?
ຄັກຫຼາຍ.
ເອົາຈັ່ງຊີ້ ເຈົ້າບໍ່ຕ້ອງອາຍ ເຮົາບໍ່ເຄີຍເຫັນຄັ້ງແລກ ເຮົາຈັດເຕັມທີ່ເລີຍ ມັນເປັນຄວາມສຸກຂອງເຮົາເອງ ບ່າວເສີດ. ຂະຫຍັບມາພີ້ ບ່າວເສີດ ມາ ມາ.
ຍອດເລີຍ ຄືບໍ່ໃຫ້ມາແຕ່ເວັນ.
ໂອ້ໂຫ
ໂອ້ໂຫ ตอนกลางคืนบาดนี้
เคยบอกแล้วมื้อหน้าเนี่ยเจ้าก็อยากมา
โอ้โหนะทุกคน
ม่วนเนาะ
ม่วนม่วนคักหลาย
ม่วนม่วน มาเที่ยวแบบนี้ยังบ่พอนะ ยังเปิดเพลงให้กันฟังฟรี
เปิดเพลงให้ฟังอีก
โอ้ย เป็นดนตรีสดอีกนะ บ่าวเสริฐนะ
แม่น
คักบ่ คักบ่ คัก ประทับใจบ่
ประทับใจ
อยากบอกคนที่บ่ได้มา อยากบอกเขาว่าจังได เอา คนที่บ่เคยมา อยากบอกเขาว่าจังได เอา บ่าวเสริฐ จากใจ จากใจเจ้าเลย อยากบอกคนที่เขาบ่เคยมา ว่าแนวใดมื้อนี้
ถ้าอยากมาเที่ยวบ่ ตอนนี้เจ็บคอ อยากมาเห็นความเจริญ ความสวยความงาม ก็มาที่ประเทศไทยเด้อพี่น้องเด้อ ป้าลุงพ่อแม่ พ่อเฒ่าแม่เฒ่า อยากให้มาเบิ่งว่าความสวยจัง มาเบิ่ง มาเบิ่งด้วยกับตาเองว่างามอีหลีบ่ แต่บ่าวเสริฐก็เห็นแล้วนะ เห็นแล้ว เห็นอีหลีนะ สวยอีหลี งามอีหลี สุดยอดเลย มีโทรทัศน์ใหญ่อยู่บ้านเฮา
มื้อหลังอยากให้เมียมานำบ่ เอา
อยากให้เมียมาเบิ่งนำ อยากให้ลูกมาเบิ่งนำ
อยากให้ลูกให้เมียมาอยู่เบิ่งนำ
แม่น
โอ้ย ประทับใจไปนั่นเลยบ่เนี่ย
โอ้ย
ทุกคน เอานะทุกคน มื้อนี้กะบ่มีหยังหลาย บ่แน่ก็บ่าวเสริฐกะได้มาแล้วเนาะ มาเบิ่งบรรยากาศ โคตรงามเลยเนาะ สวยงามอลังตา และบ่าวเสริฐก็จนอยากให้ลูกเมียมาเบิ่งเนาะ บ่าวเสริฐเนาะ ก็ถือว่าสุดยอดหลาย EP นี้ คลิปนี้ EP นี้กับบ่าวแนวกับบ่าวเสริฐกะบ่มีหยังหลายนะทุกคนนะ แค่แวะมาเอาบรรยากาศของเมืองกรุงของประเทศไทยมาให้ทุกคนได้เบิ่งว่า พอเฮาบ่าวแนวกับบ่าวเสริฐเชื่อว่า พี่น้องฝั่งเฮาบางคนบ่ได้มาจักเทื่อ บางคนบ่เคยมา
บางคนบ่เคยมา บ่เคยเห็น
แต่มื้อนี้บ่าวแนวกับบ่าวเสริฐพาทุกคนมาลุยนำกัน ความยิ่งใหญ่อลังการของเมืองไทย
โทรทัศน์ใหญ่นะทุกคนนะ
เอาคลิปนี้กะบ่าวแนวกะบ่มีหยังหลาย ทุกคนกะขอจบเพียงเท่านี้ กะอยากฝากให้ติดตามบ่าวเสริฐ
บ่าวเสริฐ
ช่องบ่าวเสริฐชื่อว่า
Channel
บ่าวเสริฐ Channel
บ่าวเสริฐ Channel
สามารถไปติดตามบ่าวเสริฐได้ คลิปนี้ EP นี้บ่าวแนวขอจบเพียงเท่านี้ ขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดีครับผมพี่น้อง บ๊ายบาย บ่าวเสริฐ บ๊ายบาย